สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่วันนี้ผมก็เนี่ยครับจะมาสอน login เซิร์ฟผมนะครับ นี่คือเซิร์ฟ SurviCraftPE ครับ ก็มีหลายคนบ่นว่าทำไมเข้าไปแล้วเดินออกจากตรงกลางไม่ได้เลยครับพี่อะไรแบบเนี้ยสอน Register นะครับพี่อะไรแบบเนี้ยโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอนกันนะครับ โอเคครับขั้นแรกครับนี่ให้เราตั้งชื่อครับ ให้เราตั้งชื่อแบบยากๆเลยที่คิดว่าคนอื่นยังไม่ได้ตั้ง โอเคครับ ก็ผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดี SurviCraft อะมั้งคงจะไม่มีใครตั้งแบบนี้กันนี่ครับ เอาชื่อที่คิดว่าไม่มีใครตั้งครับเปลี่ยน skin แป๊บเอา skin R เล็กดีกว่า R ใหญ่ไม่ชอบ ทุย โอเคครับแล้วก็กดเข้าเซิร์ฟครับ นี่ครับ พอเข้าไปปั๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ Welcome to SurviCraftPE SurviCraftPE เอ้ย Survival ผิด นี่ก็ please register with ทับ register แล้วก็ password นะครับ ก็คือให้เราทับ register แล้วก็ตามด้วย password ครับ อะไรก็ได้ครับ ก็คือตัวเลขก็ได้ 1 2 3 4 5 6 อย่างน้อย 6 ตัวครับ ก็เราจะเอาตัวหนังสือดีกว่า Survive ครับ โอเค แบบนี้กดไปครับ นี่ก็คือได้ register นะครับ บัญชีนี้ โอเคครับ ก็เนี่ยเดินได้ละ เมื่อกี้เดินไม่ได้ใช่ไหมล่ะ นี่ครับ ตอนนี้ก็เดินได้แล้วครับ ก็ไป PVP ก็ได้แป๊บหนึ่ง โอ้มีคนฆ่ากันอยู่ไม่ไปดีกว่าครับ โอเค แล้วถ้าจะเข้าอีกรอบครับ ก็ต้องนี่แป๊บหนึ่งต้องออกเข้าใหม่ก่อนนะครับ ถ้าจะเข้าอีกรอบ โอเค <laughs> แล้วก็กดเข้าครับ นี่ กดเข้าไปปั๊บ แล้วก็ให้พิมพ์นี่ครับ ตามนี้ครับ please log in with ทับ login password นะครับ ก็ให้พิมพ์ทับ login แล้วก็ตามด้วย password ที่สมัครไปเมื่อกี้ครับ ก็คือ survicraft survicraft นี่ครับ แบบนี้ครับ นี่กดถัดไปก็นี่ครับ ถ้าได้จะขึ้นว่า you have been logged in นะครับ โอเค แค่นี้ก็เดินได้ครับ นี่แบบนี้ โอเค ก็ถ้าใครเข้ามาได้ก็ดูแล้วก็ไปทำตามซะนะ โอเคครับ ก็Spawn แบบนี้ นี่คนสร้างอยู่นี่ครับ ป้ายบอกอยู่ Spawn สร้างโดยออยอะไรโกริโอเนี่ยแหละปอริโอไม่ใช่ละ โอเคครับก็นี่ ID ไลน์เขาครับ โอเค ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย